เปิดไฟตามหมู่บ้าน เขาว่าจะ อันพวกขโมย พวกที่ให้ขายขโมย ลักไปลักกินลักของ เปิดไฟหุ่งกลัวเขา ก็เบิ่งเอาคนเจ้าของ มึงเฮ็ดหยังมา เขาก็ว่า โลกเขาไปกินอันยานำหลวงปู่สัญญาไว้ว่าเท่านั้นเท่านี้จังสิกินเด้อ เขาว่ากิน
อืม
อยากกิน เพิ่นสิทำโทษคนนี้บ่ ทำโทษคือยิ่งกว่าเจ้าบ่ของไม้ของอะไร อันไปจำไม้จำไร ขาหักขาเพว่า ให้เป็นบ้า เนี่ยจะเอาอันพอกับมัดผ้า มัดผ้า คุณมามัด มัดก็ว่า มาหาพ่อใหญ่ เอาไปหาหมอ มันก็พ่อใหญ่ว่าเอาไปถึงหาโค้ง เอาไปอะค่ะ มากินยาเขา กินยาเขาก็บ่เซา ก็เอาลงไปกรุงเทพฯ ลงไปกรุงเทพฯ ก็เมียก็ว่า โอ้ย บ่เซาก็ได้คือเก่าหลวงปู่เอ้ย ว่าซั่น เอาขึ้นมาเลย มาขอขมา ขอขมากับหลวงปู่ ขอขมาไปเลย สี่ห้ามื้อไป ฮู้สึกบาด ฮู้สึกว่าผิด ฮู้สึกว่าถูกแล้วก็เซาเข้าสู่มื้อ อย่าร่วนเลยกับเรา ถ้าสัญญากับเพิ่น แล้วถ้าเฮาก็บ่ได้ให้สัญญาเพิ่น สัญญาเองเพิ่นเนาะ
ครับ
สัญญากับเพิ่นว่าเท่าใดเท่าใดปี ก็ต้องให้มันได้ คันบ่ได้ไปกินน่ะเป็นไปโลด แล้วเขาก็ตายแล้วเอง มันก็มีของไทยของหยัง
ก็ตอนนั้นผมก็